สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สและการคายน้ำของพืช จัดทำโดย นายณัฐวัฒน์ นามแก้วเลขที่ 16 ม.5/5 นางสาวจุฑามาศ เอี่ยมภู่เลขที่ 17 ม.5/5 นางสาวพิณพิชา กอแก้วเลขที่ 19 ม.5/5 นางสาวอนุศรา นำพาเลขที่ 20 ม.5/5 นำเสนอ คุณครูศิริพร ไชยนาศการแลกเปลี่ยนแก๊สของพืชการสร้างอาหารของพืชต้องใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเป็นสารตั้งต้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง รากพืชดูดน้ำจากดินและลำเลียงไปส่วนต่างๆทางไซเลม ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศจะแพร่ผ่านเข้าไปในพืชทางรูปากใบ ผิวใบของพืชประกอบด้วยเนื้อเยื่อเอพิเดอร์มิสทั้งด้านบนและด้านล่าง ซึ่งเซลล์ส่วนใหญ่ไม่มีคลอโรพลาสต์เซลล์ชั้นเอพิเดอร์มิสบางเซลล์เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เป็นเซลล์คลุม อยู่เป็นคู่ๆระหว่างเซลล์คลุมเป็นปากใบ แก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์รวมทั้งไอน้ำจะแพร่เข้าออกทางปากใบ ปากใบจะเปิดเป็นช่องเล็กๆอยู่เสมอ เพื่อให้แก๊สออกซิเจนแพร่เข้าไปในเซลล์ได้ เมื่อออกซิเจนผ่านเข้าปากใบ แล้วก็จะแพร่เข้าสู่เซลล์ที่อยู่ใกล้เคียง และก็แพร่ไปยังเซลล์อื่นๆ เซลล์พืชจะใช้ออกซิเจนในการสลายสารอาหารเพื่อให้ได้พลังงานและปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกทางปากใบเช่นกัน การคายน้ำ การกำจัดน้ำส่วนเกินหรือการสูญเสียน้ำของพืชโดยส่วนใหญ่จะกำจัดออกมาในรูปของไอน้ำ เรียกกระบวนการนี้ว่าการคายน้ำ การคายน้ำของพืชเกิดขึ้นมากที่สุดถึง90%ที่ปากใบ ส่วนที่ผิวใบจะเกิดขึ้นเพียงบางส่วน เนื่องจากมีสารคิวทินเคลือบอยู่ การกำจัดน้ำหรือการสูญเสียน้ำของพืชอาจเกิดขึ้นในรูปของหยดน้ำซึ่งเรียกว่า กันเตชัส เนื่องมาจากความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศที่มีค่าสูงขณะเดียวกันแรงดันน้ำภายในลำต้นพืชก็มีค่าสูงมากเช่นเดียวกัน น้ำจึงถูกกำจัดออกทางกลุ่มรูเปิดที่ผิวใบซึ่งเรียกว่าไฮดาโทส มีลักษณะเป็นหยดน้ำที่เกิดขึ้นในบริเวณปลายใบหรือขอบใบ ซึ่งมีเป็นตำแหน่งปลายท่อลำเลียงในใบไม้ ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำ อุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิของอากาศสูงขึ้นอากาศจะแห้ง น้ำจะแพร่ออกจากปากใบมากขึ้น ทำให้พืชขาดน้ำมากขึ้น ความชื้น ถ้าความชื้นในอากาศลดลง ปริมาณน้ำในใบ และในอากาศแตกต่างกันมากขึ้น จึงทำให้ไอน้ำแพร่ออกจากปากใบมากขึ้น เกิดการคายน้ำเพิ่มมากขึ้น ลมที่พัดผ่านจะพาไอน้ำที่ผิวใบและบริเวณโดยรอบออกไปด้วย ไอน้ำในอากาศบริเวณนั้นจะลดลงทำให้ไอน้ำจากปากใบแพร่ออกมามากขึ้น แต่เมื่อลมพัดแรงมากปากใบจะปิด สภาพน้ำในดิน เมื่อปริมาณน้ำในดินลดลง จึงทำให้พืชเริ่มขาดแคลนน้ำ พืชจะสังเคราะห์กรดแอบไซซิก ซึ่งมีผลทำให้ปากใบปิด การคายน้ำจึงลดลง ความเข้มข้นของแสง ความเข้มข้นของแสง เกี่ยวข้องกับอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นสารละลายภายในเซลล์คุม ดังนั้น เมื่อความเข้มข้นแสงมากขึ้น จะเป็นผลให้พืชมีการคายน้ำมากขึ้น